เออ ข้อสอง ต่อจุดเดิม นี่กดออกจากเกม เอ๊ะ ลืมนิดนึง เซิร์ฟนี้ต้องโหลดตัวเกมใต้ลิงก์ และอีกอย่างหนึ่งท่าฟัน ถือที่ขุด ยากอะไรกันอะ ทุบออกไป ทำท่าขุดงี้ ถ้าพวกก็จะทำท่าฟัน ขวาน ขนมปัง ไอ้ แล้วก็ดาบอะไอ้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ห้า หก ถ้าคลิกขวาฟันไม่เกิดอะไรขึ้น ทางไหนจะฟัน เออแป๊บนึงนะ ตัวคิวเข้า อันบนสุดเข้าแบบแพ็ค
คุณแม่ชมพี่ธนามากเกินไปจนเขาเหลิงหรอกค่ะ
โอ้ย บินเลย
คนอื่นน่ะเขาเตรียมตัวสอบเอนทรานซ์กันแล้ว ที่พี่ธนานั่นแหละมัวแต่ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ไร้สาระ คอยดูเหอะไม่มีที่เรียนต่อจะไม่ถึง
อ่ะขุดต่อ กิน อย่างหนึ่ง อันนี้คือการีน่าท็อก ของ ไม่ใช่ท็อกดิ เขาเรียก เขาเรียก ที่คุย กลุ่มการีน่า เอ็ม ซี Hunter เนี่ยกลุ่ม กดผิด
ขอบคุณครับคุณแม่
Facebook
ถึงผมจะเรียนไม่เก่ง ไม่ได้สอบ
หมายเลขกลุ่ม ชื่อกลุ่ม ผู้ก่อตั้งแอดมิน
คุณแม่คอยดูเถอะ อีกหน่อยจะหาเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่เอง
สมาชิกกลุ่ม กลุ่ม เล่นต่อเลย ไปขุดหิน วันนี้จะขุดพังไปข้างหนึ่งเลย ร้อยสามสิบสองอัน ร้อยสามสิบเอ็ดนี่วะ ดังไปอีกแล้ว รู้ที่จับสัตว์ ไม่รู้ อีกแล้ว อีกแล้วใครรู้ที่จับสัตว์
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้ประกาศผลสอบโควต้าแล้ว ยุทธจะออกไปกี่โมง
ยังไม่รู้เลย
หินหินหิน
เอางี้ไหม เก้าโมงย่าจะไปรับยุทธที่บ้าน
เริ่มรวย
จะได้ออกไปพร้อมกัน ดีไหม
ไม่เจอเหล็กเลยใคร
อืม
ตื่นเต้นไหม รัฐเองไม่รู้คืนนี้จะนอนหลับหรือเปล่า
ไปขุดต่อ
ยุทธ ยุทธ
มาอีกแล้ว
ฟังรัฐอยู่หรือเปล่า
อืม
บ้าง
งั้นพรุ่งนี้เจอกัน นอนหลับฝันดีนะ สวัสดี
ไปเลยหกสิบสามอัน มาอีกแล้ว คืออะไร
ใครโทรมาล่ะ หนูคาไทยรัฐเหรอ
ครับ พรุ่งนี้จะไปดูผลสอบด้วยกันนะครับ
ย่าไปด้วยดีกว่า
อย่าเลยครับ
ทำไม
ผมไปแป๊บเดียว เดี๋ยวก็กลับแล้วครับ
เออ ยังไม่ได้เตรียมซื้อของแก้บนเลยนี่ งั้นพรุ่งนี้เช้าย่าไปจ่ายตลาดดีกว่า ต้องแก้บนหลายที่เลยเชียว เอ๊ะนะ ต้องซื้ออะไรบ้างนะ ไข่ต้ม ไข่ต้ม ร้อยฟอง
ใกล้พังละ
หัวหมู หัวหมูเป็นร้อย
ไม่ไหวละ ขุดเยอะไปละ กลับกลับ กำ ใหญ่ไปปะ มันลกหูลกตา ขุดออกเลย อืมทางเข้าแสนใหญ่
รัฐชื่อเดิมอยู่นี่ ชื่อตัวเองได้ยินตรงนี้เหมือนกัน
เรียบร้อย ฮะ เออหมดเวลาเชื่อมต่ออะไร งงเลย อ๋อ เข้าใจละ เน็ตหลุด เลยคงจบแค่นี้ เอาไว้ที่ ภาษา เดี๋ยวจะกลับมา ลาก่อน